ชิบหายตำรวจมา
หน่อย คนอ่ะดูให้หน่อย
อยู่กับผมคันหนึ่งนะ
หัวมันพูด แต่ก่อนจะวิ่งไปถึงอะไรที่มันบอกได้เดี๋ยวบอก บินบุย ยาว
ผมดึงไว้อยู่ผมดึงไว้อยู่
ๆผมอยู่หลังไอ้เนี่ยไอ้ โรงพยาบาลหลังโรงพยาบาล
หลังบ้านนะบ้านเก่าบ้านใหม่
โรงพยาบาลใหม่โรงพยาบาลล่าสุดพี่
โอเคกำลังไป
ที่ตรงพาวอ่ะก่อนเพราะว่า
โอเคโอเคโอเค
มาตรงพาวแล้วขับเลยพาวมาพี่ตรงเลยมาเนี่ย
ครับครับครับ เลยไปแล้วอยู่ตรงไหนวะ
ตรงอีกพี่ตรงอีกพี่นี่ นี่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 ทางไหนทางไหนซ้ายขวา
ผมไม่รู้ว่าผมอยู่
ข้างหลังพี่ข้างหลังพี่อยู่ข้างหน้าพี่เนี่ย พี่จอดพี่จอดพี่จอด ไปพี่ไปไปไป